ท่าอากาศยานหัวหินฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินเต็มรูปแบบค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานหัวหินเต็มรูปแบบ หัวหิน อี เม็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีอากาศยานประสบเหตุในเที่ยวบิน พร้อมมอบประกาศนียบัตรแก่หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน อาทิศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ทำการปกครองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสี่ประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคประจวบคีรีขันธ์ สถานีตำรวจน้ำห้า กองกำกับการสี่ กองบังคับการตำรวจน้ำ กองบินห้า อำเภอหัวหิน อำเภอชะอำ กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหก ศูนย์การทหารราบ ฝูงบินอิสระปฏิบัติภารกิจพิเศษ ห้าศูนย์เก้า ศูนย์ฝึกการบินสถาบันการบินพลเรือน ศูนย์ควบคุมการบินหัวหิน ศูนย์ฝนหลวงหัวหิน เทศบาลนครหัวหิน ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองชะอำ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และอีกหลายหน่วยงานรวม สามสิบห้า หน่วยงาน โดยมีนายรัฐพลเจริญผล นายช่างไฟฟ้าอาวุโส รักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานหัวหินกล่าวรายงาน กรมท่าอากาศยานกำหนดให้ท่าอากาศยานหัวหิน ดำเนินการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานเต็มรูปแบบ ภายใต้ข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ฉบับที่ สามสิบเจ็ด ว่าด้วยมาตรฐานสนามบิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ท่าอากาศยานสามารถนำมาตรการที่กำหนดไว้ในแผนฉุกเฉินของสนามบินไปสู่การปฏิบัติจริง โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และหน่วยงานใกล้เคียงพื้นที่สนามบิน เพื่อให้มั่นใจว่าแผนฉุกเฉินมีความพร้อมและเพียงพอต่อการรองรับเหตุฉุกเฉินในแต่ละกรณี ในการนี้ท่าอากาศยานหัวหินได้จัดจำลองเหตุการณ์จริง ทั้งผู้แสดง ผู้บาดเจ็บผู้โดยสาร ประกอบด้วยศูนย์ฝึกการบินหัวหินสถาบันการบิน ศูนย์ฝนหลวงหัวหิน ค่ายพระรามหก ค่ายนเรศวร ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ ท่าอากาศยานหัวหิน สายการบินแอร์เอเชีย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์หัวหิน ร่วมทำการฝึกซ้อมโดยมีผู้ควบคุมการฝึก ผู้บรรยายภาคสนาม พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์และประเมินผลการฝึกซ้อม ทั้งนี้เพื่อพิจารณาหาข้อบกพร่องของการปฏิบัติ ผู้ประเมินการฝึกซ้อม นายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า การฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อทดสอบความสมบูรณ์ของแผนฉุกเฉิน และแผนเผชิญเหตุของสนามบิน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอก ที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานร่วมกัน ให้เกิดความเข้าใจและทราบข้อเท็จจริง รวมทั้งปัญหาในการบริหารจัดการกำลังพลและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการทดสอบความรวดเร็วถูกต้องในเรื่องของการควบคุมสั่งการ การติดต่อสื่อสาร และการประสานการที่ดี ระหว่างหน่วยที่เกี่ยวข้องตามแผนผังการแจ้งเหตุให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็ในการซ้อมในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีเหตุเครื่องบินถลายออกจากรันเวย์ซึ่งปีนี้เราประสบเหตุมาสองครั้งแล้ว แล้วโดยปกติเนี่ยเรื่องมาตรฐานของ สนามบินเนี่ยนะครับก็จะสูงกว่าปกติ ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ครั้งเนี้ยสนามบินหัวหินเนี่ยนะครับมาดำเนินการในการที่จะฝึกซ้อมในครั้งเนี้ยก็เพื่อจะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะครับในการเป็นศูนย์กลางการคมนาคมนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ คนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับในการที่จะมาใช้สนามบิน แล้วก็เราจะได้มีความมั่นใจในในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้นะครับ โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับ เราก็มีการระดมนะครับ ทรัพยากรมีการเตรียมความพร้อมนะครับ มีการทำแผนร่วมกันในการที่จะฝึกซ้อม การฝึกซ้อมเนี่ยก็จะทำให้เรามีความความพร้อมความชำนาญนะครับ รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็ เมื่อเกิดเหตุเนี่ยก็จะสามารถที่จะ เข้าช่วยเหลือนะครับ รวมถึงปฏิบัติการได้อย่างทันท่วงที